มาต่อกันที่การเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาของระบบต่อมไร้ท่อและฮอร์โมนกันค่ะ Endocrine gland System ระบบนี้ การตั้งครรภ์จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบต่อมไร้ท่อของสตรีตั้งครรภ์เพื่อให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตและพัฒนาการของทารกในครรภ์ก็จะมีอวัยวะอยู่หลายอวัยวะเลยค่ะที่เกี่ยวข้อง สิ่งแรกก็คือต่อมไทรอยด์หรือ thyroid gland ขนาดของต่อมไทรอยด์ในขณะตั้งครรภ์ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะคะ แต่การทำงานของต่อมไทรอยด์จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเอสโตรเจน โดยจะเข้าไปกระตุ้นให้มีการเพิ่มขึ้นของ thyroxine binding protein โดยเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าเลยค่ะ และยังส่งผลให้มีการเพิ่มขึ้นของ Total Thyroxine และ Human Chorionic Gonadotropin หรือ เอช ซี จี นั่นเอง จะทำให้มีการผลิตไทรอกซีนเพิ่มขึ้น ซึ่งส่งผลให้การดูดซึมไอโอดีนดีขึ้น Basal Metabolic Rate ก็จะสูงขึ้นเช่นกัน โดยสามารถเพิ่มขึ้นสูงถึงประมาณร้อยละยี่สิบเลยค่ะ ซึ่งสัมพันธ์กับการที่ทารกและรกต้องการใช้ออกซิเจนเพิ่มขึ้น เมื่อฮอร์โมนไทรอกซินสูงขึ้น ก็จะมีผลย้อนกลับทำให้มีการหลั่งของ Thyroid Stimulating Hormone หรือว่า ที เอส เอช ลดลงนั่นเอง ระดับของ Total Triiodothyronine หรือ ที สาม และไทรอกซินหรือ ที สี่ ก็จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ และยังสัมพันธ์กับ Free ที สาม ที สี่ จะกลับสู่ระดับปกติในไตรมาสที่สอง นอกจากนี้สตรีตั้งครรภ์ก็ยังอยู่ในภาวะที่เราเรียกว่า Euthyroid State หญิงตั้งครรภ์จะได้รับไอโอโดหรือไอโอดีนไม่เพียงพอ และจะมีค่าไทรอกซินและ thyroid stimulating hormone เพิ่มสูงขึ้น มาดูที่ไอโอดีนกันค่ะ ไอโอดีนนั้นเราจะต้องให้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยได้รับเพราะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับระบบประสาทของทารกในครรภ์ การขาดขาดไอโอดีนจะทำให้ พัฒนาระบบประสาทไม่สมบูรณ์ และถ้าขาดมากๆ มากเกินไปจะทำให้ทารกในครรภ์เกิดภาวะคริตินิซึม ซึ่งเราเรียกได้ว่าเป็นภาวะที่เป็นโรคเอ๋อนะคะ หรือเครติทิซึมนั่นเอง เคยเห็นไหมคะ เด็กที่เป็นโรคเอ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้ ลูกหรือหลานของเราเป็นก็ต้องส่งเสริมให้ไอโอดีนค่ะ เพราะภาวะนี้นะคะ เป็นกลุ่มอาการที่เกิดจากการขาดฮอร์โมนไทรอยด์ ส่งผลให้มีความผิดปกติทั้งทางด้านร่างกาย สมอง ระบบประสาท แล้วก็สติปัญญา หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที อาจจะทำให้สมองของเด็กนั้นถูกทำลายอย่างถาวรนะคะ แล้วก็มีพัฒนาการผิดปกติได้ อย่างเช่น การเจริญเติบโตช้า ตาเหล่ หูหนวก เป็นใบ้ หรือบางคนก็จะมีท่าเดินที่ผิดปกติ ถ้าไปถึงสมองก็จะมีภาวะสมองพิการได้นะคะ ทั้งนี้ในการวินิจฉัยและการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ ด้วยการให้ฮอร์โมนชดเชยตั้งแต่แรกเกิด และการติดตามอาการอย่างใกล้ชิด ก็อาจจะช่วยให้เด็กที่มีภาวะนี้สามารถกลับมามีพัฒนาการตามปกติได้เช่นเดียวกับเด็กทั่วๆไปค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เราก็ต้องรีบให้นะคะ ให้ฮอร์โมนให้ตัวไอโอดีนเนี่ยค่ะ ตั้งแต่เริ่มรู้ว่าเขาตั้งครรภ์นะคะ อวัยวะที่สองคือต่อมพาราไทรอยด์ก็จะมีขนาดโตขึ้นเล็กน้อยค่ะ เนื่องจากอิทธิพลของ พาราไทรอยด์ฮอร์โมนนะคะ ที่เราเรียกว่า พี ที เอช และพาราไทรอยด์ฮอร์โมน Related Peptide พี ที เอช อาร์ พี ซึ่งในระยะตั้งครรภ์เนี่ยค่ะ ความต้องการของแคลเซียมจะสูงขึ้น โดยทารกจะต้องการแคลเซียมประมาณวันละ สามสิบ กรัม โดยเฉพาะในไตรมาสที่สาม ระดับแคลเซียมที่ลดลงในกระแสเลือดของหญิงตั้งครรภ์ก็จะไปกระตุ้นการหลั่งของพาราไทรอยด์ฮอร์โมน แต่ในทางตรงกันข้าม ปริมาณแคลเซียมและแมกนีเซียมในกระแสเลือดที่เพิ่มขึ้นจะไปยับยั้งการหลั่งพาราไทรอยด์ฮอร์โมนค่ะ พาราไทรอยด์ฮอร์โมนหรือ พี ที เอช นั้นมีหน้าที่อะไรบ้าง หนึ่ง ก็คือไปดูดซึมนะคะแคลเซียมจากลำไส้เล็กเข้าสู่กระแสเลือด ดูดซึมแคลเซียมกลับจากไตนะคะ ดูดซึมแคลเซียมเข้ากระดูกและ ไปลดระดับฟอสเฟต การดูดซึมแคลเซียมนี้จะเพิ่มขึ้นจนกระทั่งถึง ศูนย์จุดสี่ กรัมต่อวัน ในไตรมาสที่สาม เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของทารกนะคะ ซึ่งตลอดการตั้งครรภ์เนี่ยเขาต้องการที่ประมาณ สามสิบ กรัมนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวนี้จะต้องทำงานให้ได้เพียงพอ นอกจากนี้ยังสัมพันธ์กับการสร้างวิตามินดีด้วยค่ะ เพราะแคลเซียมจะมาควบคู่กับวิตามินดี ต้องคู่กันเขาถึงจะดูดซึมได้ดีขึ้น การสร้างวิตามินดีนั้นเพิ่มขึ้นจากการกระตุ้นของพาราไทรอยด์ฮอร์โมน และพาราไทรอยด์ฮอร์โมน related peptide ซึ่งสร้างจากรกนั่นเอง เพราะฉะนั้นรก ก็ต้องสร้างฮอร์โมนนี้ออกมาให้เพียงพอเช่นกัน วิตามินดี สร้างทางผิวหนัง และมีการกระตุ้นด้วยกระบวนการไฮดรอกซิเลชันของไตและรก วิตามินดีที่ถูกกระตุ้นหรือเราเรียกว่า activate วิตามินดี จะเพิ่มการทำงานของเซลล์ในการจับกับแคลเซียม ที่เราเรียกว่า Calcium Membrane Channel Activity ทำให้การส่งผ่านแคลเซียมไปสู่ทารกเนี่ยได้ดีขึ้นค่ะ ในขณะที่พาราไทรอยด์ฮอร์โมนจะเริ่มลดลงในไตรมาสที่หนึ่งนะคะ และจะค่อยๆเพิ่มขึ้นจนกระทั่งคลอด แต่ถูกทดแทนด้วยพาราไทรอยด์ฮอร์โมน related peptide ที่สร้างจากรก ซึ่งกระตุ้นการทำงานของ พี ที เอช receptor หรือพาราไทรอยด์ฮอร์โมนนั่นเอง ทำให้แคลเซียมถูกส่งผ่านรกไปสู่ทารกได้ และอวัยวะที่สามค่ะ ฮอร์โมนจากต่อมใต้สมอง ฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองก็คือ pituitary gland ต่อมใต้สมองส่วนหน้าค่ะ จะมีขนาดโตขึ้น เนื่องจากมีการเพิ่มขึ้นของโปรแลคติน secreting cell และจะกลับสู่สภาพปกติภายหลังคลอด ตลอดระยะการตั้งครรภ์ follicle stimulating hormone หรือที่เรา เรียกชื่อย่อว่า เอฟ เอส เอช และ luteinizing hormone หรือ แอล เอช จะถูกยับยั้งโดยเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนจากรก จะทำให้ไม่มีการตกไข่ในระยะตั้งครรภ์ ฮอร์โมนไทโรโทปิน อะดีโนโทรปิน ก็จะเพิ่มขึ้น เพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของการเผาผลาญสารอาหารในสตรีตั้งครรภ์ได้ค่ะ ต่อมใต้สมองส่วนหน้านี้นะคะ ก็จะหลั่งฮอร์โมนโปรแลคตินนะคะ และมีปริมาณเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบ เท่า ทำให้เต้านมของสตรีตั้งครรภ์มีพัฒนาการขึ้น ค่อยๆพัฒนาการขึ้นตลอดระยะการตั้งครรภ์เพื่ออะไรคะ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการสร้างน้ำนมนั่นเองค่ะ เราท่องจำไว้เลยนะคะว่าโปรแลคตินเป็นฮอร์โมนที่สร้าง เป็นผู้สร้างโปรแลคตินสร้างน้ำนม และจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่เกี่ยวข้องช่วยในการหลั่งน้ำนมก็คือออกซิโตซินค่ะ ส่วนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนนะคะที่มีปริมาณสูงขึ้นก็จะไปยับยั้งการสร้างน้ำนมในช่วงของการตั้งครรภ์ค่ะ นั้นในช่วงของการตั้งครรภ์แรกๆนะคะสตรีตั้งครรภ์ก็จะ ไม่ยังไม่มีน้ำนมนะคะแต่เขาจะค่อยๆพัฒนาขึ้นนะคะเพราะมีโปรแลคตินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนถึงสิบเท่า พอใกล้คลอดเขาก็จะพร้อมค่ะที่จะให้ทารกหรือลูกของสตรีตั้งครรภ์นั้นที่คลอดออกมาได้มีน้ำนมนะคะซึ่งเป็นอาหารที่เหมาะสมสำหรับทารกแรกเกิดค่ะ